มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของ เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมการประชุมหรือการถ่ายทอดองค์ความรู้และฝึกเชิงปฏิบัติการในการจัดเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการผลิตทุเรียนบริษัทเจียไตจำกัดนะครับและก็ได้ร่วมกับศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีจะได้มีการจัดอบรมในส่วนของการเสริมความรู้ เชิงปฏิบัติการในการเกี่ยวกับทุเรียนในการผลิตทุเรียนคุณภาพ ในการจัดการประชุมครั้งนี้สถานที่ก็คือศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีและแปลงต้นแบบศูนย์พัฒนาไม้ผลเศรษฐกิจจันทบุรีก็คือ ภายในส่วนของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีนั่นเอง ผู้ที่จะเข้าร่วมการประชุมครับก็ต้องเป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่จันทบุรีระยองและก็ตราดหรืออาจจะใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นสระแก้วอะไรประมาณนี้ ในการจัดนี้ประกอบไปด้วยหลักสูตรของการบรรยายครับแล้วก็เชิงปฏิบัติการหัวข้อนะครับหัวข้อนั้นก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนคุณภาพ นั่นคือหัวข้อที่1หัวข้อที่2คือการจัดการน้ำเพื่อผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพ หัวข้อที่3ก็คือคาร์บอน เครดิตกับการผลิตทุเรียนหัวข้อที่4ครับการจัดการโรคแมลงศัตรูที่สำคัญของทุเรียนหัวข้อที่5การขยายพันธุ์ทุเรียนโดยการเสียบยอดและที่สำคัญคือเปิดโลกเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ XAG ของบริษัทเจียไตจำกัดในการจัดอบรมครั้งนี้จะแบ่งเป็น หลายรุ่นนะครับก็คือทั้งหมดนั้นก็คือ5รุ่นรุ่นละ2วัน ท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าท่านต้องการที่ว่างเวลาไหนช่วงไหนจะไปอบรมนั่นก็คือช่วงที่1วันที่26ถึง27สิงหาคมที่จะถึงนี้ รุ่นที่2ครับ28ถึง29สิงหาคม รุ่นที่3 2ถึง3กันยายน รุ่นที่4ก็เป็นรุ่นที่วันที่4ถึงวันที่5กันยายน รุ่นที่5นะครับก็คือวันที่10และ11กันยายนต้องขออภัยนะครับทั้งหมด5รุ่น โดยในส่วนของท่านที่ จะเข้าร่วมการสัมมนาการฝึกอบรมในครั้งนี้ท่านก็เลือกผมก็ย้ำอีกทีครับรุ่นที่1คือ26 27สิงหารุ่นที่2ครับ28 29สิงหา รุ่นที่3 2และ3กันยายน รุ่นที่4 4ถึง5กันยายนและรุ่นที่5 10ถึง11กันยายนสำหรับท่านที่สนใจนะครับท่านก็สามารถที่จะ แจ้งสำรองเข้าร่วมการอบรม ครั้งนี้ได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย กรณีท่านที่ต้องการเข้าสมัครหรืออบรมท่านสามารถที่จะแจ้งได้ทางเครือข่ายชัยพฤกษ์จันทบุรีในทุกสาขา นะครับหรือในส่วนของทางออนไลน์ทีนี้ แต่ละรุ่นเรามีโควต้าแค่20ท่านเท่านั้นนะครับ เรามีโควต้าแค่20ท่านเท่านั้นส่วนท่านที่สนใจและยังไม่สะดวกในการเดินทางก็สามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 090 962 8888 ทวนให้อีกครั้งนะครับ 090 962 8888 ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมานำเสนอเพราะว่าจะมีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรมากทีเดียวว่า กรณีที่ท่านต้องการจะทำสารทำใบชุดนี้ได้ไหมทำสารชุดนี้ จะต้องใช้สารเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของคำแนะนำจากเพื่อนชาวสวนอีกมากมายว่าท่านใช้สารเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ เวลานี้เดือนนี้มันจะประสบความสำเร็จ ซึ่งทั้งหมด ก็ขออนุญาตต้องนำเรียนแบบนี้ครับว่า รายการของเราในวันนี้เป็นการให้สาระให้ความรู้ให้ความเข้าใจจะไม่เป็นสูตรสำเร็จ คือเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าคำว่าสูตรสำเร็จเนี่ย หมายความว่าท่านก็ปฏิบัติตาม คำแนะนำเหล่านั้น ซึ่งมันก็จะต่างทั้งสถานที่ต่างทั้งวันเวลาต่างทั้งสภาพความพร้อมของต้นและเทคนิคอีกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางครั้งจึงไม่ประสบความสำเร็จหรืออาจจะประสบความสำเร็จดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะตอบเป็น ความเข้าใจในเรื่องนี้ก็คือ ประเด็นคำถามว่าเราควรจะทำสารเมื่อไหร่ทำสารอัตราเท่าไหร่ พี่นักกรครับก่อนอื่นเราต้องหันมา กลับมาดูกันว่าเรามีความเข้าใจกับคำว่าสารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซนกันมากน้อยเพียงใด คือเราต้องเข้าใจเขาว่าในปัจจุบันเนี่ยสารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซนนั้นก็จะมีจำหน่ายอยู่ในลักษณะของความเข้มข้นคือ 10% 15% แล้วก็ 25% ส่วนในรูปของการเอาออกมาจำหน่ายนั้นก็จะเป็นในลักษณะเป็นรูปผงเป็นรูปครีมนะครับเป็นรูปน้ำ หรืออาจจะเป็นในรูปที่ มีลักษณะพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาแต่มันก็คือฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซนซึ่งเราต้องเข้าใจต่อไปอีกนะครับว่าฮอร์โมนตัวนี้ หรือฮอร์โมนตัวพาโควิทาโซนไม่ละลายในน้ำ ดังนั้นในกรณีที่ทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เขาจึงทำให้อยู่ในรูปที่สามารถ ที่จะกระจายตัวได้ แต่สารออกฤทธิ์คือตัวฮอร์โมนเนี่ยไม่ละลายในน้ำ เพราะฉะนั้นกระบวนการของเราน้ำเป็นแค่ตัวทำให้เกิดการกระจายเท่านั้นเอง ส่วนบทบาทหน้าที่สำคัญของเขา นั่นก็คือเป็นเรื่องของการที่จะไปควบคุมตัวฮอร์โมนตัวที่ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนทำให้ใบใหญ่ใบกว้างใบยาวนั่นก็คือฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid เขามีหน้าที่ตรงนี้เป็นตัวหลัก หลายท่านบอก ไม่ใช่ มันมีส่วนที่ทำให้ทุเรียนออกดอกพิรัศกรครับ ส่วนตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของตัวฮอร์โมนหรือสารทุเรียนตัวนี้แต่ในเมื่อเขาไปทำให้ใบเล็กลงใบแคบลง ใบนั้นกว้างน้อยลง พลังงานที่มีอยู่ก็สามารถที่จะไปทำให้ใบเหล่านี้แก่ได้เร็วขึ้น ในเมื่อขนาดของใบเล็กลงใบแก่เร็วขึ้นโอกาสของการออกดอกก็จะเร็วขึ้น นั่นก็คือตัวบทบาทหน้าที่ของเขาโดยตรงกับโดยอ้อม ทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกครับว่า ในส่วนของ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในระบบของการปฏิบัติของวินาศกรครับการพ่นการให้สารเนี่ยมีการให้พ่นทางใบพ่นที่ตำแหน่งใบอ่อน กรณีที่2ก็คือการราดทางดิน กรณีที่ 3 ก็คือการ inject หรือฉีดเข้าต้นด้วยสารพิเศษ ที่เรียกว่าตัวฟรีมา นอกจากนั้น เราก็ยังมีกรณีที่เป็นกระแสก็คือการพ่นทางใบ คือท่านจะให้ทางรากหรือทางโคนต้นหรือ การ inject เข้าต้นหรือการพ่นทางใบทั้งหมดแล้ว สารจะเคลื่อนย้ายไปสู่ส่วนปลายยอดสุด คือหมายความว่าไปอยู่ที่ปลายยอดอ่อน เมื่อเข้าไปอยู่ที่ปลายยอดอ่อนแล้วเขาก็จะไปควบคุมฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ไม่ให้ยอดนั้นแตกใบอ่อนต่อไป แต่ถ้ากรณีสารเหล่านั้นลงไปทาง ดินแล้วไปอยู่ที่หมวกรากเขาก็จะสะสมอยู่ที่หมวกรากทำให้รากเป็นปม คือไม่มีการยืดตัวออกมาเพราะ เขาไปควบคุมอยู่ดังนั้น กรณีตรงนี้จึงมีกระแสนิยมกันบางส่วนครับว่าพ่นทางใบและให้เผื่อที่รากด้วย เพราะผลของการที่เขาไปคุมที่ปลายใบส่วนที่1กลับมาคุมที่หมวกรากส่วนที่2จะทำให้ผลของการควบคุมใบอ่อนของทุเรียนได้ยาวนานขึ้นตรงนี้ถือว่าถูกต้องตามบทบาทหน้าที่แต่ จะมีปัญหาต่อมาก็คือสภาวะในเมื่อราก ได้เกิดการสะสมฮอร์โมนตัวนี้เป็นรากปม เราจะพบตลอดครับว่าการคุมใบอ่อนได้ยาวแต่สภาพของการไม่แตกใบอ่อนในระยะต่อมา ก็คือสภาพต้นจะอ่อนแอสภาพต้นจะทรุดโทรมอันเนื่องมาจากระบบราก ถูกสารเหล่านี้ไปสกัด ไป สะสมอยู่ ผลที่ตามมาก็คือ จะทำให้เกิดการ ไม่มีการสร้างรากใหม่ก็สภาพต้นทรุดโทรมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในความหมายตรงนี้จึงอยากจะให้เกิดความเข้าใจนะครับว่า สรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อมีคุณอนันต์ก็ต้องมีโทษมหันต์อยู่ที่เราผู้ใช้เท่านั้น ในเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับว่าฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปทำหน้าที่ในการควบคุม ฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid เพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับมาดูอีกครับว่าอัตราของการให้ คือเราจะมีการให้ตามอัตราความเข้มข้น หมายความว่าถ้าเราโฉบสารก็คือ 30% ผมยกตัวอย่างตัวเดียวครับก็คือสารชนิด 25% แล้วเราจะจำง่าย ส่วนถ้าเป็นอัตราความเข้มข้นอื่นเราก็ไปหาคำแนะนำอื่นได้ เช่นถ้าเราจะให้สารชนิด 25% ในอัตราต่ำสุดคือ 30% เราก็ใส่ 300 ซีซี ถ้าเราจะให้สารที่อัตราความเข้มข้น 50% เราก็ใส่ 500 ซีซี ถ้าเราจะให้สารในอัตราความเข้มข้น 75% เราก็ใส่ 750 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร หรือเราให้สาร 100% เราก็จะให้สารที่ 1,000 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ด้วยเหตุผลอะไร ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลที่ท่านเลือกใช้เนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะได้รับคำแนะนำมาจากทีมงานนักวิชาการบรรดากูรูผู้รู้หรือเพื่อนชาวสวนว่าให้ใส่สารเท่านั้นเท่านี้ ยกตัวอย่างเช่นสาร 10% ใส่ 500 สาร 25% ใส่ 500 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการพ่น ผมอธิบายว่านั่นไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ เป็นคำแนะนำซึ่ง อาจจะได้ผลและอาจจะไม่ได้ผล เพราะในหลักการสำคัญที่เราต้องเข้าใจก็คือ เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสาร มีผลต่อการไปสะสมและควบคุมใบอ่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นการให้สาร 100% คืออัตราความเข้มข้น ยกตัวอย่างเช่น 25% 1,000 ซีซีหรือ 1 ลิตรต่อน้ำ 200 ลิตร เขามีผลต่อการควบคุมใบอ่อนได้ 60 วันถึง 90 วัน แล้วแต่ในสภาพพื้นที่ ถ้าฝนตก ชุก ก็ได้แค่ 60 วัน ถ้าฝนตกไม่มากนัก อาจจะได้ 70 80 หรือ 90 วัน จะเห็นนะครับว่าความต่างตรงนี้คือจุดสำคัญที่เราจะต้องไปดูในพื้นที่ของเรา เพราะถ้าเขาแตกใบอ่อนดอกก็ออกไม่ได้เช่นเดียวกัน เราย้อนกลับมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างเช่นการให้สาร 50% ส่วนใหญ่แล้วจะมีคำแนะนำจากบรรดาผู้รู้กูรูหรือเพื่อนชาวสวนบอกว่าให้สาร 50% ก็คือ 25% ใส่ 500 นะครับ แต่ถ้าเป็นชนิด 15% ใส่ 750 พ่นไปเลย เดี๋ยวมันก็ออกดอก ปรากฏว่าเมื่อท่านปฏิบัติไปแล้ว กลับไม่ได้ดอกครับ แต่ได้ใบอ่อนแทน เพราะอะไร เพราะเราไปจำแต่สูตรสำเร็จ แต่จริงๆแล้ว เราต้องเข้าใจว่าการให้สารในประมาณความเข้มข้นขนาดนี้คือ 75% เนี่ย เขาจะควบคุมใบอ่อนได้แค่ไม่เกิน 60 วัน เพราะฉะนั้นถ้าในพื้นที่ใดก็ตาม ครบ 60 วันแล้ว หรือ 75 วันแล้ว ฝนยังตก แดดยังออก ยังมีความชื้นสูง สารเหล่านี้หมดประสิทธิภาพหรือหมดฤทธิ์เขาก็แตกใบอ่อนได้ เราก็ไม่ประสบความสำเร็จในการได้ดอกแต่ได้ใบอ่อนแทน เพราะเราไปจำสูตรตรงนี้ว่าใช้อัตราเท่านี้วันนี้เวลานี้ของเดือนนี้ แต่สิ่งที่เป็นหลักสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจ ก็คือเราต้องเข้าใจต่อไปใหม่ว่า วันที่เราให้สาร ไปในต้นทุเรียนของเราจะให้โดยวิธีใดก็ตามครับ เมื่อเราให้ไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้น ระยะเวลาไปจนถึงวันที่ฝนทิ้งช่วง คำว่าฝนทิ้งช่วงนี่ไม่ใช่ไม่ตกเลยนะครับอาจจะ4วันตก3วันตก5วันตก หมายความว่าฝนเริ่มน้อยลง เป็นระยะเวลาที่ทุเรียนทำสารออกดอกได้ มันตรงระยะเวลาอีกกี่วัน ผมสมมุติว่าวันนี้เราทำสารนะครับที่ เดือน วันเสาร์ที่19กรกฎาคม เรานับไปครับ19กรกฎาคมก็เป็น19สิงหา19กันยา19ตุลา อีกตั้ง3เดือนมีความเสี่ยงแล้วเพราะพยากรณ์อากาศบอกว่ากลางตุลาเนี่ยมีโอกาสฝนจะเริ่มทิ้งช่วง ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่3เดือนคือ90วัน ดังนั้น คำตอบที่ท่านจะได้เข้าใจเลยว่า วันนี้ถ้าเราจะพ่นสารเราต้องให้สาร 100% คำว่า 100% ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสารชนิด 25% คือ1ลิตร ถ้าเป็นชนิด 15% ก็ลิตรครึ่ง ถ้าเป็นชนิด 10% ก็2ลิตร เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะให้ผลของการคุมใบอ่อนยาวไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม นั่นคือหลักการที่เราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ หรือว่ายกตัวอย่างใหม่ครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำไม่ได้ใบยังไม่พร้อมเราจะไปทำสารวันที่19สิงหาคม เราก็นับครับสิงหา19กันยา19ตุลา19พฤศจิกายน เท่ากับว่า3เดือน และในเวลา3เดือนตรงนี้ เราพบว่าพยากรณ์อากาศที่ผมเองได้กล่าวไว้นะครับว่ามันมีสองคาดหมายคาดหมายที่1คือกลางตุลาคาดหมายที่2คือกลางพฤศจิกาแล้วเราไปสำรวจสถิติในสวนของเรา เราพบว่า ทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนโดยหัวธรรมชาติหรือมันจะออกดอกได้ประมาณกลางพฤศจิกาแสดงว่าเราจะต้องใช้สารในอัตราที่มีความเข้มข้น เพื่อที่จะป้องกันการแตกใบอ่อนไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่า เมื่อถึงวันที่19สิงหาคม เรายังคงต้องใช้สาร 100% เหมือนเดิม เพราะถ้าเราทำสารในเดือนกรกฎาเขาแตกใบอ่อนแน่นอนเพราะสารหมดฤทธิ์เรามาทำสิงหา เราคำนวณแล้วเราก็สามารถที่จะคุมอยู่ได้90วันไปถึงกลางพฤศจิกาฝนทิ้งช่วงแน่นอนละ ประวัติทุเรียนเราเคยมีออกดอกในรุ่นแรกเราก็สามารถที่จะต้องตัดสินใจในการให้สาร 25% ที่ 1,000 ซีซีหรือ1ลิตร 15% ก็ลิตรครึ่ง 10% ก็2ลิตร ตรงนี้ ทำให้ผลของการให้สารนั้น สามารถที่จะควบคุมใบอ่อนได้ยาวตรงเวลาที่เรา กำหนดจากเฉพาะพื้นที่สวนของเราผมจึงย้ำครับว่าการพิจารณาให้ปริมาณสารว่าเท่าไหร่ให้ยึดหลักการว่านับจากวันที่เราให้สารกับต้นทุเรียน แล้วไปจนถึงวันที่ฝนทิ้งช่วง ทุเรียนมีโอกาสออกดอกได้กี่วัน ถ้า90วันเราก็ต้องให้สาร 100% ถ้า60วันเราก็ให้สาร 50% หรือ 75% แต่ถ้า30วันเราก็ให้สาร 30% ซึ่งตรงนี้ เป็นหลักการที่สำคัญที่เราจะต้องนำไปพิจารณาไม่ใช่เป็นการกำหนดวันเวลาว่าวันนี้เดือนนี้ต้องให้สารอัตราเท่านี้ เราก็เริ่มเห็นภาพและเริ่มมีความเข้าใจนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากกรณีของการกำหนดอัตราและกรอบระยะเวลาในวันที่ทุเรียนออกดอกและเราถอยหลังย้อนกลับมา สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญครับคือวิธีการให้ ในการให้สารกับทุเรียนนั้นเราต้องเข้าใจครับว่าสาร เมื่อเราพ่นไปแล้วเขาจะสามารถซึมซับได้ดีก็คือเนื้อเยื่ออ่อนๆคือใบอ่อน ใบอ่อนมีตรงไหนพ่นตรงนั้นนี่คือหลักสำคัญ เช่นใบอ่อนด้านนอกกับแขนง ประการที่2ปริมาณใบอ่อนที่รับต้องมีเพียงพออย่างน้อยต้องเกิน 50% ของทรงพุ่มคือบางท่านเนี่ยแตกใบอ่อนมา 30% ก็พ่นสาร เราต้องเข้าใจต่อครับว่าถ้าเป็นใบแก่สารจะเข้าได้น้อยมากหรือแทบจะไม่ได้เข้าเลย เพราะฉะนั้นในปริมาณการตัดสินใจในการให้สารเนี่ย เราพ่นไปที่ใบอ่อนต้องดูจากปริมาณใบอ่อนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทรงพุ่ม แต่ถ้าท่านมีความจำเป็นเราให้สารวันนี้ 30% เดี๋ยวพอใบอ่อนมันออกเพิ่มมาเราก็ให้สารอีก 30% เดี๋ยวพอใบอ่อนเพิ่มขึ้นมาอีกเราก็ให้สารอีก 30% ของอัตราเดิมนะครับ ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าเราให้สารอาจจะ2รอบ หรือ3รอบก็แล้วแต่อย่างเช่นพื้นที่ทางภาคใต้ ก็ถูกต้องครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นการลดอัตราการให้สารให้สารในอัตราเดิมแต่ให้ตามลักษณะของจำนวนใบอ่อนที่ออกมา ส่วนกรณีที่สารเมื่อได้รับเข้าไปแล้วเขาก็จะไปสะสมอยู่ปลายยอดตามกรอบระยะเวลาที่ผมได้กำหนด ยกตัวอย่างให้ฟังว่า30วัน60วัน90วันนั่นคือเปอร์เซ็นต์ของสาร ทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญกันต่อครับว่า กรณีเมื่อทำการให้ไปที่ใบส่วนหนึ่งราดตรงบริเวณทางดินเราจะไม่ได้ราดไปในตำแหน่งของรากนะครับแต่เราจะทำการให้สารตรงตำแหน่งบริเวณรากตีนตะขาบหรือโคนต้น เท่านั้น ตรงนี้เป็นวิธีการหนึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะให้กับกรณีทุเรียนที่กำลังจะหมดฤดูกาลเราไม่มีใบอ่อนเรา ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการออกดอกแล้วจำนวนต้นที่ไม่ออกดอกเนี่ยยังมีปริมาณที่มีผลกระทบต่อรายได้ก็จะดำเนิน การโดยการให้สารชนิดมาละลายน้ำแล้วราดตรงบริเวณโคนต้นหรือที่เราเรียกว่ารากตีนตะขาบ เท่านั้นเองและถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ